แสงสลัวจากโคมไฟตั้งโต๊ะศาสตร์ ส่องลงบนแบบร่างสถาปัตยกรรมที่กองระเกะระกะเต็มพื้น เต็มที่ทำงานของรุนชายวัย 45 ปี สถาปนิกผู้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ทว่าในอีกมุมหนึ่งของชีวิต เขากลับรู้สึกว่าเปล่าและโดดเดี่ยวมาตลอด 5 ปี นับแต่การจากไปของภรรยาผู้เป็นที่รัก เขาทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับการทำงาน และมินตรา ลูกสาววัย 18 ปีคนเดียวจนแทบไม่เหลือพื้นที่สำหรับความสุข ส่วนตัวความเงียบงันในคอนโดมิเนียม เราใจกลางกรุงเทพมหานคร ยามค่ำคืน ขับเน้นความเหงาในใจของเขาให้เด่นชัดยิ่งขึ้น หน้าจอคอมพิวเตอร์ที่เปิดค้างไว้ แสดงหน้าต่างของแอปพลิเคชันหาคู่ออนไลน์สานรัก แอปที่เพื่อนร่วมงานคะยั้นคะยอให้ลองใช้ ด้วยหวังว่ามันอาจจะช่วยคลายความเปลี่ยวเหงาในใจของเขาได้บ้าง อรุณถอนหายใจยาว พลางเลื่อนดูโปรไฟล์ของผู้คนมากมายอย่างไม่ใส่ใจนัก จนกระทั่งปลายนิ้วของเขาหยุดลงที่โปรไฟล์หนึ่ง ชื่อแอนนา อายุ 32 ปี อาชีพนักออกแบบเครื่องประดับอิสระจากเชียงใหม่ รูปโปรไฟล์ของเธอเป็นหญิงสาวลูกครึ่งหน้าตาสะสวย ผมสีน้ำตาลอ่อนดวงตากลมโตดูมีเส้น รอยยิ้มของเธอดูอบอุ่นและจริงใจอย่างประหลาด รุนรู้สึกเหมือนมีบางอย่างดึงดูดให้เขากดปุ่มถูกใจ และไม่นานนักการแจ้งเตือนก็ดังขึ้น แอนนาได้ถูกใจคุณเช่นกัน บทสนทนาแรกเริ่มขึ้นอย่างเก้อเขินผ่านทางแอปพลิเคชัน ก่อนจะย้ายไปคุยกันต่อในไลน์แอนนา เป็นฝ่ายเริ่มต้นด้วยการชื่นชมภาพวาดในโปรไฟล์ของอรุณ ซึ่งเป็นภาพทิวทัศน์ที่เขาเคยไปสเก็ตเล่น เมื่อนานมาแล้ว พวกเขาคุยกันอย่างถูกคอ แอนนา ดูมีความรู้เรื่องศิลปะและสถาปัตยกรรมอย่างน่าทึ่ง เธอช่างพูด ช่างเอาใจ และดูเหมือนจะเข้าใจในสิ่งที่อรุณเป็น และรู้สึกอรุณพบตัวเองยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว ขณะพิมพ์ตอบความของเธอ คืนนั้นเป็นคืนแรกในรอบหลายปีที่เขานอนหลับ โดยไม่มีความรู้สึกอ้างว่างเดียวดาย เกากุมหัวใจ วันเวลาผ่านไปความสัมพันธ์ของรุนกับแอนนา พัฒนาอย่างรวดเร็ว พวกเขาคุยกันทุกวัน แลกเปลี่ยนเรื่องราวชีวิตส่วนตัว ความฝัน และทัศนคติต่างๆแอนนาเล่าถึงชีวิตอิสระในเชียงใหม่ การออกแบบเครื่องประดับที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอ และความฝันเล็กๆ ที่อยากจะมีร้านเป็นของตัวเองสักวันหนึ่ง เธอมักจะส่งรูปภาพอาหารเหนือที่เธอลองทำหรือภาพดอกไม้สวยๆในสวนที่บ้านมาให้อรุณดู อรุณเองก็เล่าเรื่องงานที่บริษัท เรื่องของมินตลา และบางครั้งก็รำลึกถึงความสุขในอดีตกับภรรยาที่ล่วงลับ แอนนา บทสนทนาแรกเริ่มขึ้นอย่างเก้อเขินผ่านทางแอปพลิเคชัน ก่อนจะย้ายไปคุยกันต่อในไลน์ แอนนาเป็นฝ่ายเริ่มต้นด้วยการชื่นชมภาพวาดในโปรไฟล์ของรุน ซึ่งเป็นภาพทิวทัศน์ที่เขาเคยไปสเก็ตเล่นเมื่อนานมาแล้ว พวกเขาคุยกันอย่างถูกคอ แอนนาดูมีความรู้เรื่องศิลปะและสถาปัตยกรรมอย่างน่าทึ่ง เธอช่างพูด ช่างเอาใจ และดูเหมือนจะเข้าใจในสิ่งที่อรุณเป็น และรู้สึก อรุณพบว่าตัวเองยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัวขณะพิมพ์ตอบข้อความของเธอ คืนนั้นเป็นคืนแรกในรอบหลายปีที่เขานอนหลับ โดยไม่มีความรู้สึกอ้างว้างเดียวดายเกากุมหัวใจ วันเวลาผ่านไป ความสัมพันธ์ของรุนกับแอนนา พัฒนาอย่างรวดเร็ว พวกเขาคุยกันทุกวัน แลกเปลี่ยนเรื่องราวชีวิตส่วนตัว ความฝัน และชั้นค่อยต่างๆ แอนนาเล่าถึงชีวิตอิสระในเชียงใหม่ การออกแบบเครื่องประดับที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอ และความฝันเล็กๆที่อยากจะมีร้านเป็นของตัวเอง สักวันหนึ่ง เธอมักจะส่งรูปภาพอาหารเหนือที่เธอลองทำ หรือภาพดอกไม้สวยๆในสวนที่บ้านมาให้อรุณดู อรุณเองก็เล่าเรื่องงานที่บริษัท รับฟังทุกอย่างด้วยความใส่ใจและเห็นอกเห็นใจ เธอไม่เคยตัดสินหรือซักไซ้เรื่องส่วนตัวของเขามากจนเกินไป ทำให้เขารู้สึกสบายใจที่จะเปิดเผยตัวตนและความรู้สึกที่แท้จริง พี่อรุณเป็นคนอบอุ่นมากเลยนะคะ แอนนารู้สึกเหมือนเรารู้จักกันมานาน ข้อความจากแอนนา ปรากฏขึ้นในเย็นวันหนึ่ง พร้อมกับอีโมจิรูปหัวใจสีชมพู อรุณอ่านแล้วยิ้มกว้าง หัวใจของเขาพองโตด้วยความสุข อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมานาน เขารู้สึกเหมือนตัวเองกลับไปเป็นหนุ่มน้อยวัย17อีกครั้ง โลกทั้งใบของเขากลับมาสดใสและมีความหมาย เขาเริ่มเล่าเรื่องของแอนนา ให้ทีเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของเขาฟังอย่างกระตือรือร้น ที่สถาปนิกหนุ่มเจ้าของบริษัทออกแบบภายใน รับฟังเรื่องราวของเพื่อนด้วยรอยยิ้ม แต่ในแววตาของเขากลับฉายแววกังวลบางอย่าง ที่อรุณไม่ได้สังเกตเห็น ดูมีความสุขจังนะ มึงช่วงนี้ ทีเซลขณะที่พวกเขานั่งดื่มกันที่ร้านอาหารเจ้าประจำ ก็ นิดหน่อยวะอรุณตอบอย่างเขินกรีน ระวังตัวหน่อยก็ดีนะเพื่อน รักออนไลน์มันก็เหมือนซื้อหวย ไม่รู้จะถูกรางวัลหรือจะเสียเงินฟรี คำเตือนของทีทำให้อรุณชะงักไปเล็กน้อย แต่เขาก็ปัดความกังวลนั้นทิ้งไปอย่างรวดเร็ว แอนนาไม่เหมือนคนอื่นวะ เขานิสัยดี จริงใจ แล้วก็เข้าใจกูทุกอย่าง อรุณยืนยันหนักแน่น แม้ในใจจะเริ่มมีเสียงเล็กๆคอยกระซิบเตือนถึงความเป็นไปได้ที่ทีพูด แต่เขาก็เลือกที่จะไม่สนใจมัน อรุณเริ่มใช้เวลาว่างส่วนใหญ่ไปกับการพูดคุยกับแอนนา เขาตั้งตารอข้อความจากเธอในทุกเช้า และบทสนทนาของพวกเขามักจะยาวนานไปจนถึงดึกดื่น แอนนา มักจะส่งรูปภาพกิจกรรมต่างๆ ที่เธอทำในแต่ละวันมาให้ดู ไม่ว่าจะเป็นการไปจ่ายตลาด การนั่งทำงานออกแบบเครื่องประดับ หรือแม้แต่รูปเซลฟี่น่ารักที่ทำให้หัวใจของรุนเต้นแรง รุนเองก็เริ่มแบ่งปันเรื่องราวในชีวิตประจำวันของเขาให้เธอฟังมากขึ้นเช่นกัน เขาเล่าถึงความคืบหน้าของโครงการออกแบบล่าสุด ความภาคภูมิใจในตัวมินตราที่กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัย และความทรงจำดีๆเกี่ยวกับภรรยาที่เขาไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อน แอนนารับฟังทุกอย่างด้วยความตั้งใจนิดหน่อยว่า อรุณตอบอย่างเขินจีน ระวังตัวหน่อยก็ดีนะเพื่อน รักออนไลน์ มันก็เหมือนซื้อหวย ไม่รู้จะถูกรางวัลหรือจะเสียเงินฟรี คำเตือนของทีทำให้อรุณชะงักไปเล็กน้อย แต่เขาก็ปัดความกังวลนั้นทิ้งไปอย่างรวดเร็ว เธอมักจะมีคำพูดปลอบโยนและให้กำลังใจที่ทำให้อรุณรู้สึกดีขึ้นเสมอ พี่อรุณรู้ไหมคะ ตั้งแต่คุยกับพี่ แอนนาก็รู้สึกเหมือนมีคนเข้าใจแอนนาจริงๆ แอนนาพิมพ์มาในคืนหนึ่ง แอนนาอยู่ตัวคนเดียวมานาน พ่อแม่ก็เสียไปหมดแล้ว บางทีก็รู้สึกเหงาเหมือนกันค่ะ อรุณอ่านข้อความนั้นแล้ว รู้สึกสงสารและเห็นใจเธอจับใจ เขาพิมพ์ตอบกลับไปว่า ผมเข้าใจความรู้สึกของคุณดีครับแอนนา ผมเองก็เหงาเหมือนกัน แต่ตอนนี้ผมรู้สึกดีขึ้นมากที่มีคุณเข้ามาในชีวิต ความรู้สึกผูกพันระหว่างพวกเขายิ่งแน่นแฟ้นขึ้น อรุณรู้สึกว่า แอนนา คือคนที่เข้ามาเติมเต็มช่องว่างในหัวใจของเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบ วันหนึ่ง แอนนาเล่าให้อรุณฟังว่า เธอมีความฝันอยากจะเปิดร้านขายเครื่องประดับเล็กๆ ที่เชียงใหม่ เป็นร้านที่เธอจะออกแบบเองทั้งหมด และขายผลงานที่เธอทำด้วยมือ แต่การจะทำตามความฝันมันก็ต้องใช้เงินทุนเยอะเหมือนกันนะคะ แอนนาก็พยายามเก็บเงินอยู่ แต่ก็ยังอีกไกลเลยค่ะ น้ำเสียงของเธอดูท้อแท้เล็กน้อย อรุณนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขารู้สึกอยากจะช่วยเหลือเธอให้ทำตามความฝันได้สำเร็จ ถ้ามีอะไรให้ผมช่วยก็บอกได้นะครับ ผมยินดีช่วยเสมอ เขาพิมพ์ตอบกลับไป ขอบคุณมากนะคะ พี่อรุณ พี่อรุณใจดีที่สุดเลยค่ะ แอนนา ตอบกลับมาพร้อมกับอีโมจิรูปยิ้มกว้าง เวลาผ่านไปอีกหลายสัปดาห์ ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ยังคงดำเนินไปอย่างราบรื่น อรุณรู้สึกว่าเขารักแอนนา มากขึ้นทุกวัน เขาเริ่มคิดถึงอนาคตที่จะได้ใช้ชีวิตรวมกับเธอ เขาจินตนาการถึงวันที่เขาจะได้ไปเชียงใหม่ ไปเยี่ยมร้านเครื่องประดับของเธอ หรือบางทีอาจจะชวนเธอมาอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพ ความคิดเหล่านี้ทำให้เขามีความสุขและมีพลังในการใช้ชีวิตมากขึ้น แล้ววันหนึ่ง เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น แอนนาส่งข้อความมาหาอรุณด้วยน้ำเสียงร้อนรน พี่อรุณคะ แย่แล้วค่ะ แม่แอนนาป่วยหนักมาก ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล หมอบอกว่าอาจจะต้องผ่าตัดด่วน พร้อมกับภาพถ่ายของหญิงชราคนหนึ่งนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยในโรงพยาบาล ซึ่งแอนนาอ้างว่าเป็นแอนว่าเป็นแม่ของเธอ แอนนาไม่รู้จะทำยังไงดีเลยค่ะ ค่าใช้จ่ายมันสูงมาก แอนนามีเงินเก็บอยู่ไม่เท่าไหร่เอง น้ำเสียงของเธอสั่นเครือและเต็มไปด้วยความวิตกกังวล อรุณรู้สึกใจหายวาบเขาเป็นห่วง แอนนาและแม่ของเธอมาก ใจเย็นๆนะครับ แอนนา แม่ของคุณจะต้องไม่เป็นอะไร เขาพยายามปลอบใจ แล้วค่าใช้จ่ายมันประมาณเท่าไหร่ครับ คุณหมอบอกว่าเบื้องต้นน่าจะประมาณ100,000 บาทค่ะ พี่ แต่ถ้าต้องผ่าตัดจริงๆ ก็อาจจะมากกว่านั้น แอนนา ตอบกลับมาอรุณนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง เงินจำนวน100,000 บาท ไม่ใช่จำนวนน้อยๆเลยสำหรับเขาในตอนนี้ เพราะเขาก็เพิ่งจะลงทุนในโครงการใหม่ไปไม่นาน แต่เมื่อนึกถึงใบหน้าที่เต็มไปด้วยความทุกข์ของแอนนา และภาพของแม่ที่นอนป่วยอยู่ เขาก็ไม่อาจทนดูดายได้ ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวพี่จะช่วยเอง เขารับปากพี่อรุณจะช่วยแอนนาจริงๆหรอคะ น้ำเสียงของแอนนาดูมีความหวังขึ้นมาทันที แอนนาไม่รู้จะขอบคุณพี่ยังไงดี บุญคุณครั้งนี้ แอนนาจะไม่ลืมเลยค่ะ อรุณตัดสินใจโอนเงินจำนวน100,000 บาทไปให้แอนนาในวันรุ่งขึ้น แอนนาส่งข้อความขอบคุณมามากมาย พร้อมกับสัญญาว่าจะรีบหาเงินมาคืนเขาให้เร็วที่สุด อรุณรู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือคนที่เขารัก แม้ว่าในใจลึกๆจะมีความรู้สึกไม่สบายใจบางอย่างผุดขึ้นมา แต่เขาก็พยายามปัดมันทิ้งไป เขาเชื่อมั่นในตัวแอนนาและเชื่อว่าเธอจะไม่ทำให้เขาผิดหวัง หลังจากเหตุการณ์นั้นแอนนา ก็ดูจะเงียบหายไปบ้าง อ้างว่าต้องดูแลแม่ที่โรงพยาบาล แต่อรุณก็ยังคงส่งข้อความไปให้กำลังใจเธอทุกวัน หลายวันต่อมาแอนนาก็ติดต่อกลับมาด้วยน้ำเสียงที่สดใสขึ้น แม่แอนนาอาการดีขึ้นมากแล้วคะ พี่อรุณ ขอบคุณพี่อรุณอีกครั้งนะคะ ที่ช่วยเหลือแอนนา ถ้าไม่ได้พี่แอนนาก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน อรุณรู้สึกโล่งใจที่ได้ยินเช่นนั้น ไม่เป็นไรครับ แอนนา ผมดีใจที่ได้ช่วย แต่ความโล่งใจของอรุณก็อยู่ได้ไม่นานนัก เพียงไม่กี่สัปดาห์ต่อมา แอนนาก็ติดต่อมาอีกครั้งด้วยปัญหาใหม่ พี่อรุณคะ แอนนามีเรื่องรบกวนอีกแล้วค่ะ คือจักรเย็บผ้าที่แอนนาใช้ทำเครื่องประดับมันเสียค่ะ พี่ ซ่อมก็ไม่คุ้มแล้ว ต้องซื้อใหม่อย่างเดียวเลย แต่ช่วงนี้แอนนาโชดจริงๆค่ะ เพราะเพิ่งจ่ายจาหารักษาแม่ไป น้ำเสียงของเธอดูละอายใจ ถ้าไม่ได้จักรตัวนี้ แอนนาก็ทำงานไม่ได้เลยค่ะ ออเดอร์ที่ค้างอยู่ก็ทำส่งลูกค้าไม่ได้ แอนนากลัวจะเสียเครดิตมากเลยค่ะ อรุณเริ่มรู้สึกหนักใจ เขาเพิ่งจะช่วยเธอไปไม่นาน แต่เมื่อเห็นแอนนาเดือดร้อน เขาก็อดที่จะสงสารไม่ได้ แล้วจักรใหม่มันราคาเท่าไหร่ล่ะครับ เขาถาม ประมาณ30,000 บาทครับพี่ แอนนา ตอบอรุณถอนหายใจยาว เขารู้สึกเหมือนกำลังถูกดึงเข้าไปวังวนของปัญหาที่ไม่รู้จักจบสิ้น แต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินจะโอนเงินจำนวน30,000 บาทนั่น ไปให้แอนนาอีกครั้ง ขอบคุณมากนะคะ พี่อรุณ พี่อรุณเป็นคนดีที่สุดในโลกเลยค่ะ แอนนาสัญญาว่าจะรีบทำงานหาเงินมาคืนพี่ให้เร็วที่สุดนะคะ จำนวนเงินที่อรุณโอนให้แอนนา เริ่มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จากหลักหมื่นกลายเป็นหลักแสน เหตุผลในการขอความช่วยเหลือของแอนนา ก็หลากหลายและดูน่าเชื่อถือเสมอ ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าบ้านที่ค้างจ่ายเพราะหมุนเงินไม่ทันเงินทุนหมุนเวียนสำหรับซื้อวัตถุดิบทำเครื่องประดับคอลเลกชันใหม่ ค่าสัญชื่อ ที่เธออ้างว่ามีออเดอร์ใหญ่จากต่างประเทศเข้ามา หรือแม้แต่ค่าใช้จ่ายส่วนตัวเล็กน้อย ที่เธอมักจะอ้างว่าจำเป็นจริงๆ ทุกครั้งที่อรุณเริ่มแสดงท่าทีลังเลหรือซักถามในรายละเอียด แอนนาก็จะมีวิธีพูดที่ทำให้อรุณใจอ่อนเสมอ บางครั้งเธอก็จะใช้คำพูดหวานหูออดอ้อน อ้างถึงความรักและความผูกพันที่พวกเขามีต่อกัน บางครั้งเธอก็จะแสดงความน้อยเนื้อต่ำใจ ร้องไห้สะอึกสะอื้นว่าอรุณไม่เชื่อใจเธออีกต่อไปแล้ว หรือบางครั้งก็ถึงกับขู่ว่าจะเลิกติดต่อกับเขาไปเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่อรุณกลัวที่สุดในเวลานั้น เขายอมทำทุกอย่างเพื่อรั้งเธอไว้ แม้จะต้องสูญเสียเงินทองมากมายเท่าไหร่ก็ตาม มินตราลูกสาวคนเดียวของอรุณ เริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของพ่อได้อย่างชัดเจน พ่อดูผอมลงหน้าตาหมองคล้ำ ไม่สดใสร่าเริงเหมือนเมื่อก่อน พ่อมักจะใช้เวลาอยู่กับโทรศัพท์มากขึ้น และบางครั้ง เธอก็แอบได้ยินพ่อคุยโทรศัพท์ด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด ปนหงุดหงิดหลายครั้ง ที่เธอเห็นพ่อถอนหายใจยาวๆขณะที่มองดูยอดเงินในบัญชีธนาคารผ่านแอปพลิเคชันในมือถือ พ่อเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ ช่วงนี้มินเห็นพ่อดูไม่ค่อยมีความสุขเลย มินตราตัดสินใจรวบรวมความกล้าถามพ่อในเย็นวันหนึ่งขณะที่พวกเขานั่งทานข้าวด้วยกัน อรุณสะดุ้งเล็กน้อย เขาฝืนยิ้มให้ลูกสาว เปล่าหรอกลูก พ่อแค่มีเรื่องให้คิดนิดหน่อย งานที่บริษัทมันค่อนข้างยุ่งนะ เขาพยายามบ่ายเบี่ยงที่จะตอบความจริง มินตามองหน้าพ่อยังไม่ค่อยเชื่อนัก เธอรู้ดีว่าพ่อกำลังปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ แต่เธอก็ไม่กล้าที่จะซักไซ้มากไปกว่านั้น เธอทำได้เพียงแค่เฝ้ามองพ่ออยู่ห่างๆเดินข้าง ด้วยความเป็นห่วง ที่เพื่อนสนิทของอรุณก็สังเกตเห็นความผิดปกติของเพื่อนเช่นกัน อรุณดูซูบผอมลงไปมาก ดวงตาโลลึก และมักจะมีอาการเหม่อลอยอยู่บ่อยๆหลายครั้ง ที่ทีชวนอรุณออกไปดื่มหรือทำกิจกรรมผ่อนคลายเหมือนเมื่อก่อน อรุณก็มักจะปฏิเสธโดยอ้างว่าไม่ว่างหรือเหนื่อย ที่รู้สึกเป็นห่วงเพื่อนจับใจเขาพยายามหาโอกาสพูดคุยกับรุณเป็นการส่วนตัวหลายครั้ง แต่ก็ดูเหมือนว่าอรุณจะไม่ค่อยอยากจะเปิดใจคุยกับเขาเท่าไหร่นัก จนกระทั่งวันหนึ่ง ที่ตัดสินใจบุกไปหาอรุณที่คอนโดมิเนียมโดยไม่ได้นัดหมาย ไอ้อรุณมึงเป็นอะไรของมึงวะ ช่วงนี้กูเห็นมึงโทมกับสฟอบเดินได้ ที่เปิดฉากถามเพื่อนทันที ที่อรุณเปิดประตูให้เขาเข้ามาในห้อง อรุณมีสีหน้าอิดโรยอย่างเห็นได้ชัด กูไม่เป็นไรมากหรอก แค่พักผ่อนน้อยไปหน่อย เขาตอบเสียงอ่อน อย่ามาโกหกกูเลยอรุณ กูเป็นเพื่อนมึงมากี่ปีแล้ว ทำไมกูจะไม่รู้ว่ามึงกำลังมีเรื่องไม่สบายใจ ที่จ้องหน้าเพื่อนเขม็ง มันเกี่ยวกับผู้หญิงที่ชื่อแอนนาใช่ไหมวะมึงโอนเงินให้เขาไปเท่าไหร่แล้ว บอกกูมาตามตรง อรุณนิ่งเงียบไปนาน เขาเดินไปทรุดตัวลงนั่งบนโซฟาอย่างหมดแรง ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้ทีฟัง ตั้งแต่เริ่มต้นความสัมพันธ์กับแอนนา จนถึงจำนวนเงินมากมายที่เขาโอนไปให้เธอ ที่ฟังเพื่อนเล่าด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งโกรธทั้งสงสารและทั้งเป็นห่วง ไอ้บ้าเอ้ย มึงนี่มันโง่จริงๆ เลยว่าอรุณ ที่สบถออกมาอย่างหัวเสีย กูเตือนมึงแล้วใช่ไหมว่าให้ระวังตัว ผู้หญิงที่ไหนมันจะมาขอเงินคนเพิ่งรู้จักกันเป็นกอบเป็นกำแบบนี้วะ ถ้าไม่ใช่พวก18มงกุฎ กูรู้ กูก็เริ่มรู้สึกแปลกๆเหมือนกันแหละ อรุณพูดเสียงเครือ แต่กูรักเขาไปแล้วว่าที่ กูไม่อยากเสียเขาไป รักเหรอวะอรุณ มึงเคยเจอตัวจริงเขาสักครั้งหรือยัง รูปโปรไฟล์ที่มึงเห็นน่ะ มึงแน่ใจได้ยังไงว่าเป็นรูปของเขาจริงๆ ที่ยังคงพยายามดึงสติเพื่อน มิจฉาชีพสมัยนี้มันร้ายจะตาย มันสร้างเรื่องเก่งจะตายไป มึงอาจจะกำลังคุยอยู่กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ไหนสักแห่งก็ได้นะ เว้ย คำพูดของทีเหมือนค้อนหนักกลางที่ทุบลงกลางใจของอรุณ เขานั่งนิ่งอึ้งไปนาน ความคิดต่างๆ วิ่งวนอยู่ในหัวอย่างสับสน ความรัก ความเชื่อใจ ความสงสัย และความกลัว ตีกันจนยุ่งยิงไปหมด แล้วกูควรจะทำยังไงดีวะที อรุณถามเพื่อนเสียงสั่น มึงต้องหยุดโอนเงินให้เขาก่อนเลยเป็นอันดับแรก แล้วลองพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวเขาให้มากขึ้น ถ้ามันมีอะไรไม่ชอบมาพากลจริงๆ มึงก็ต้องตัดใจซะ ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพง ที่ แนะนำอรุณรับปากเพื่อนว่าจะลองทำตามที่ทีแนะนำ แต่ในใจของเขาก็ยังคงสับสนและลังเล เขาไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริงที่อาจจะเลวร้ายเกินกว่าที่เขาจะรับไหว แต่แล้วเหตุการณ์ที่ทำให้เขาต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดก็มาถึงเร็วกว่าที่คิด เช้าวันรุ่งขึ้น อรุณได้รับข้อความจากแอนนา ด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้นและดีใจกว่าทุกครั้ง พี่อรุณคะ แอนนามีข่าวดีที่สุดในโลก จะมาบอกพี่ค่ะ อรุณรู้สึกใจเต้นแรง เขารีบเปิดอ่านข้อความต่อไปด้วยความคาดหวัง แอนนาตัดสินใจแล้วค่ะ ว่าจะย้ายมาอยู่กับพี่อรุณที่กรุงเทพ เราจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันจริงๆสักทีนะคะ หัวใจของรุนพองโตด้วยความสุข ความสงสัยและความกังวลที่มีอยู่ก่อนหน้านี้เลือนหายไปจนหมดสิ้น เขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะลอยได้ จริงเหรอครับแอนนา พี่ดีใจที่สุดเลย เขาพิมพ์ตอบกลับไปอย่างรวดเร็ว จริงสิพี่ แต่ มันมีเรื่องสำคัญที่แอนนาต้องจัดการให้เรียบร้อยก่อนจะย้ายไปค่ะ น้ำเสียงของแอนนาเปลี่ยนเป็นจริงจังขึ้นเล็กน้อย คือแอนนาได้ลงทุนทำเครื่องประดับคอลเลกชันพิเศษสุดๆ ก็ว่าจะเอาไปเปิดตัวแล้วก็ขายที่กรุงเทพเป็นทุนรอนในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเราสองคนค่ะ ลงทุนไปเกือบทั้งหมดที่มีเลยนะคะ ประมาณ500,000 บาทได้ อรุณฟังแล้วรู้สึกตื่นเต้นตามไปด้วย ดีเลยครับแอนนา พี่เชื่อว่ามันจะต้องขายดีมากๆแน่ๆ แต่เมื่อคืนนี้เองครับพี่ น้ำเสียงของแอนนาสั่นเครือและเหมือนจะร้องไห้ โกดังเก็บสินค้าที่แอนนาเช่าไว้ที่เชียงใหม่ โดนไฟไหม้ค่ะ พี่เครื่องประดับทั้งหมดที่ทำไว้ มันวอดไปกับกองเพลิงหมดเลยค่ะ แอนนาไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆ ฮือ อรุณฟังแล้วตกใจจนพูดอะไรไม่ออก แล้วแอนนาเป็นอะไรหรือเปล่าครับ เขาถามด้วยความเป็นห่วง แอนนาไม่เป็นอะไรค่ะ แต่หัวใจแอนนามันสลายไปแล้ว ความฝันของเราอนาคตของเรา มันพังทลายลงไปหมดแล้วค่ะ พี่อรุณ แอนนาร้องไห้โฮออกมาอย่างน่าเวทนา อรุณรู้สึกสงสาร แอนนาจับใจ เขานึกภาพความผิดหวังและความเสียใจของเธอออก ไม่ต้องเสียใจไปนะครับแอนนา อย่างน้อยคุณก็ปลอดภัย เดี๋ยวเราคอยช่วยกันคิดหาทางแก้กันใหม่นะครับ เขาพยายามปลอบใจ แต่มันไม่ใช่แค่นั้นสิครับพี่ แอนนาพูดต่อทั้งน้ำตา เงินที่แอนนาเอามาลงทุนนะ ส่วนหนึ่งมันเป็นเงินที่แอนนายืมมาจากญาติผู้ใหญ่ที่เคารพมาก ถ้าแอนนาไม่มีเงินไปคืนเขาภายในสิ้นเดือนนี้ แอนนาต้องโดนแจ้งความจับแน่ๆเลยค่ะ แล้วเราจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กันได้ยังไง อรุณฟังแล้วหน้าซีดเผือด เขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจนมุม แล้วมันต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับ แอนนา เขาถามเสียงแผ่ว ประมาณ 500,000 บาทครับพี่ แอนนา ตอบ อรุณรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนคว้าง เงินจำนวน500,000 บาท เขาจะไปหามาจากไหน ในเมื่อเงินเก็บก้อนสุดท้ายของเขาก็เพิ่งจะโอนให้แอนนาไปเมื่อไม่นานมานี้เอง พี่อรุณคะ พี่พอจะช่วยแอนนาได้ไหมคะ ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายจริง ๆ นะคะ ถ้าผ่านเรื่องนี้ไปได้เราจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขจริง ๆ สักทีแอนนาสัญญาค่ะ ว่าจะไม่ทำให้พี่ต้องเดือดร้อนอีกแล้ว น้ำเสียงของแอนนาเต็มไปด้วยความอ้อนวอนและความหวัง อรุณนั่งนิ่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน เขาคิดถึงคำพูดของที คิดถึงความเป็นห่วงของมินตลา และคิดถึงอนาคตของตัวเองที่กำลังจะมืดมนลงทุกขณะ แต่ขณะเดียวกันเขาก็นึกถึงใบหน้าของแอนนา นึกถึงคำสัญญาที่เธอเคยให้ไว้ และนึกถึงความสุขที่เขาเคยได้รับจากเธอในที่สุด ด้วยความรักที่ยังคงมีอยู่เต็มหัวใจ และความหวังลมแล้งใต้ว่านี่อาจจะเป็นบททดสอบสุดท้าย ก่อนที่เขาจะได้พบกับความสุขที่แท้จริง อรุณจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่บ้าบิ่นที่สุดในชีวิต เขาตัดสินใจที่จะนำคอนโดมิเนียมที่เขาอาศัยอยู่ไปจำนองกับธนาคาร เพื่อนำเงินมาช่วยเหลือ แอนนาเป็นครั้งสุดท้ายหลังจากที่จัดการเรื่องการจำนองคอนโดมิเนียม และได้เงินสดจำนวน 500,000 บาทมาไว้มือ อรุณก็รีบโอนเงินทั้งหมดไปให้แอนนาทันที ขอบคุณมากนะคะ พี่อรุณ พี่คือผู้ชายที่ดีที่สุดในโลกจริงๆ ค่ะ แอนนาจะรีบจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย แล้วจะเดินทางไปหาพี่ที่กรุงเทพภายใน3 วันนี้นะคะ รอแอนนานะคะ ที่รัก แอนนาส่งข้อความตอบกลับมาพร้อมกับอีโมจิ รูปหัวใจมากมาย อรุณอ่านแล้วยิ้มออกมาบางตาน เขารู้สึกโล่งใจที่ได้ช่วยเธอ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกหวาดกลัวกับอนาคตที่ไม่แน่นอนของตัวเองเช่นกัน 3 วันต่อมาอรุณตื่นแต่เช้าตรู่ด้วยความรู้สึกที่ผสมปนเปกันระหว่างความตื่นเต้น ความคาดหวังและความกังวล เขาแต่งตัวอย่างดี ขับรถไปที่สถานีขนส่งหมอชิตอีกครั้งในมือของเขา ถือช่อดอกลิลลี่สีขาวช่อใหญ่ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่ แอนนาเคยบอกว่าเธอชอบมากที่สุด เขานั่งรออยู่ที่จุดนัดพบเดิม มองดูผู้คนเดินผ่านไปมาด้วยใจที่เต้นระรัว เวลานาทีผ่านไปอย่างเชื่องช้า รถทัวร์จากเชียงใหม่เทียบท่าแล้วหลายคัน แต่ก็ยังคงไร้วี่แววของแอนนา อรุณเริ่มรู้สึกกระวนกระวายใจมากขึ้นเรื่อยๆ เขากดโทรศัพท์หาเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่สิ่งที่ได้ยินก็ยังคงเป็นเสียงตอบรับอัตโนมัติเดิม หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ ข้อความไลน์ที่เขาส่งไปก็ไม่มีการตอบกลับ สถานะ อ่านแล้ว ก็ไม่เคยปรากฏขึ้น แสงแดดยามบ่ายเริ่มแผดเผา แต่ความร้อนรุ่มในใจของอรุณนั้นรุนแรงแรงกว่าหลายเท่า เขานั่งรออยู่ที่เดิมเป็นเวลาเกือบ6 ชั่วโมงเต็ม ความหวังในใจของเขาค่อยไล่เลื่อนหายไปทีละน้อย จนกระทั่งในที่สุด เขาก็ต้องยอมรับความจริงที่โหดร้ายว่า แอนนาจะไม่มาปรากฏตัวอีกแล้ว เธอหายไปจากชีวิตของเขาโดยสิ้นเชิง ทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่าความเจ็บปวด และหนี้สินก้อนโต ที่เขาต้องแบกรับเพียงลำพัง อรุณดิษนเดินโซซัดโซเซกลับไปที่รถ เขาทิ้งตัวลงบนเบาะนั่งคนขับอย่างหมดเรี่ยวแรง ช่อดอกลิลลี่ สีขาวในมือของเขา ร่วงลงบนพื้นรถน้ำตาของลูกผู้ชายไหลทะลักออกมาอย่างสุดที่จะกลั้นไว้ได้ เขาร้องไห้ออกมาเสียงดัง ราวกับคนเสียสติความรู้สึกเหมือนถูกหักหลังถูกหลอกลวง และถูกทำลาย มันรุนแรงเกินกว่าที่เขาจะรับไหวจริงๆ ในวินาทีนั้น เขาไม่เหลืออะไรอีกแล้วในชีวิต ทั้งเงินทอง ความรักความหวัง หรือแม้ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เมื่อกลับถึงคอนโดมิเนียม ที่กำลังจะถูกยึดรุนพบมินตลา และที่นั่งรออยู่ด้วยสีหน้าเป็นทุกข์ อย่างยิ่งมินตราคงจะติดต่อพ่อไม่ได้ และร้อนใจจนต้องโทรหาทีให้มาช่วยดูอีกครั้ง เมื่อเห็นสภาพของรุนทั้งสองคนก็เข้าใจได้ในทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น มินตราโผเข้ากอดพ่อร้องไห้ออกมาอย่างหนัก ที่ยืนมองเพื่อนด้วยความสงสารและเห็นใจอย่างสุดซึ้ง แต่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรปลอบใจได้ในสถานการณ์เช่นนี้ หลังจากที่อรุณเริ่มสงบสติอารมณ์ลงได้บ้าง ทีก็พยายามช่วยเขาคิดหาทางแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า มึงต้องตั้งสติก่อนนะรุณ เรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว เราต้องหาทางแก้ไขมันให้ดีที่สุด ทีพูดให้กำลังใจ ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออนาคตของมึงกับมินตรา ส่วนเรื่องหนี้สินเดี๋ยวเราค่อยหาทางผ่อนผันกับธนาคารดู กูจะช่วยมึงเอง อรุณมองหน้าเพื่อนสนิทและลูกสาวด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและละอายใจ กูขอโทษ